สวัสดีค่ะพี่ทอง สวัสดีพี่สีแก้วและก็สวัสดีพี่โถด้วยนะจ๊ะ เออคนอื่นคนไกลข้าพเจ้านายทอง บัดนี้นายทองพร้อมด้วยลูกน้องทั้งสองคนเดินทางมาถึงน้องควายยิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องควายยิ่งมีสิ่งหนึ่งประการใดบอกพี่ทองพร้อมด้วยลูกน้องทั้งสองคนมาได้เลยพระเจ้าค่ะ พี่ทองกับลูกน้องทั้งสองคนจะจัดการแก้ไขปัญหาที่น้องควายยิ่ง กลุ่มประไทยไม่สบายใจพี่ทองจะจัดการในปัญหาที่เกิดขึ้น มันละเอียดเหมือนเม็ดทราย น้องกว่ายิ่งมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดบอกพี่ทองมาได้เลยพระเจ้าขา ไอ้แก้ว ไอ้แก้วเออ แก้ว แก้ว ไอ้ร้อยละไว้โตมึงยับบิดดิ ให้กูยับไปไหนเหยียดผมกลัวควานเจียงว่าลูกผีสักที คำกับลูกน้องสองคำกับลูกน้องกูไม่รู้ไปเป็นลูกน้องมันเมื่อใด คนเราเป็นลูกพี่คนใจมันต้องถึงใจมันต้องสปอร์ต อ่าเล่ตันรองนายกเป็นตัวอย่างตันรองรักพงเป็นตัวอย่างนั่นเลยก็เรียกว่าเป็นลูกพี่คนใจตึงใจสปอร์ตใจตึงพึงได้ อันนี้ก็เรียกว่าลูกพี่คน เหยียดผมไม่ต้องเป็นลูกพี่คนไหนซะเหยียดผมหัวโยมเหมือนหมามาบูตั้งเหยียดงามแรง แรงไงช่วยนะโต้นะกูบอกว่ามึงแรงไงช่วยนะ ไล่ตีแล้วนะมึงนะไล่ตีแล้วนะกูขอร้องมึงแรงไงช่วยนายโต้นะ กูไม่ชอบมันเข้าใจไหม เดี๋ยวจะแกรบกันแกตายโขนี่แหละเจอกันตีเรื่อยเดี๋ยวรบกันทุกทีไม่รบเปลือคนเปรตเปรต คนเปรตเปรตเปลือวันก่อนกูจ้างให้ไปตัดยางเตะส่วนกูจ้างก้อยไปตัดยางจ้างไอ้โตอาจ้างไอ้โต ไปตัดยางเตะส่วนมึงเออตำกี้แบ่งกันคนนกจี้ ปันพืชแล้วคนนกจี้กวนอกจิบมันนั่นสี่สิบ อันไหนไปใกล้กี้ได้ที่หนึ่งเจ็ดพันมั่งแปดพันมั่งเหยียดผมรบหลาสุดได้ให้กูเป็ดเมื่อเจ็ด <laughs> แล้วไม่ดีแล้วได้เป็ดเบิ้ลเจ็ดได้ตังหมากได้ตังหมากกับเปรตและเหยียดแหม่มค่ายไม้กูแล้วโอ้ ยังเตะในโลกน้องค่ายไม้เท้าแกเหยียดแหม่มยังแต่เปรตนี่แหละ เอามาตัวเจ้าก็มาเล่แล้ว มาเล่เรื่อยแล้วตัวเจ้ากูไอ้ใกล้สวนนั่นแหละเหยียดแหม่มมึงแหละ กูบอกว่านาโต้นามึงนะ ถ้าปืนไม่แพงนะกูยิงถุมจะแล้ว ไอ้ไรก็ว่าว่าถ้าปืนไม่แพงกูยิงถุมจะแล้วนี่โจกดีซ้ำเป็ดบอกแก่เส้น ก็บอกว่าซ้ำเป็ดบอกแก่เส้น ปีล่วงเน่นกูบอกไอ้ซ้ำเป็ดบอกแก่เส้น นี่ถ้าไม่แพงกูยิงถุมจะแล้วไอ้เปรตโต้นี่กูบอกไว้นี่โจกดีนะปืนตกนะถ้าไม่แพงแล้วกูยิงถุม โอ้แต่เต้วบ้านมึงแพงมึงไปเตอเต้วเต้วบ้านกูนู่นโยแต่ในลาวเต้วเต้วบ้านมึงเต้วเต้วน้ำรอบอะไรซ้ำบอกลอยซ้ำบอกลอยนี่ ไอ้เรื่องจ้ามบอกรอยปืนนะเนื้อไม่ใช่แล้วไอ้เรื่องการเนี่ยล่ามมันเลยเหยียดแม่ม เปรตอยู่แต่มันต่างเปรตตามใจได้ พี่ทองกับพี่โถเนี่ยอย่าทะเลาะกันเลยนะจ๊ะ พี่ไม่อยากทะเลาะกับแต่มันปัญหาอะไรจริงกับไอ้โตกับพี่ รับกันไล่เรื่องกับน้องกว่ายิ่ง อย่าทะเลาะกันเลยถึงยังไงเราก็อยู่ด้วยกันเราต้องมีความสมัครสมานสามัคคีกัน เหมือนกับคนในชุมชนสถานที่แห่งนี้ นั่นก็คือชุมชน โพไหวเห็นไหมเขาสมัครสมานสามัคคี คณะกรรมการชาวบ้านประชาชนเขารักกัน เพราะฉะนั้นพี่ทองพี่โถอย่าทะเลาะกันเลยจ้ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แล้วน้องกว่ายิ่งวันนี้เรียกพี่ทองมีตุได้ได้ครับ ก่อนที่น้องจะคุยธุระของน้องน้องอยากจะทราบหน่อยจ้ะพี่ทองว่าพี่ทองเนี่ยเคยมีครอบครัวหรือเปล่า อ่าถ้าพูดถึงการมีครอบครัวพี่จะบอกกับน้องกว่ายิ่ง ก็บอกแล้วกับแว่นนั้นดีเพราะวัวผัวดีเพราะเมีย แว่นดีเพราะหัวผัวดีเพราะเมีย ครับ อ๋อนี่แว่นดีเพราะวัวผัวดีเพราะเมียปนันเนอตองหันเขาบอกเลยว่าไอ้ไรไม่แพง ไอ้แรกแกไม่แพงเมีย แล้วใจอะเมียไม่แพงเพราะว่าเมียถูกเสมอ โอ้โหเมียถูกเสมอเมียถูกเสมอจริง เมียกูตามใจตำไรเหยียดผมปิดตาลอดกูแล้วคนเตะตุกเมีย นี่อยากจัวว่างนี่กูได้กาท่าดีมาได้มาจากเคยได้มาจากผลลุงนิด กาท่าไรเหลากาท่าปราบเมีย กาท่าปราบเมียปันเพื่อพอลุงเนนให้กูมาเลย กาท่าไรเขาเรียกคาถาสามโน ปันเพื่อเมียขี้บนเมียขี้แจงเมียขี้ด่าชายกาท่านี้ดับโรงเหน่งกริบ นายมึงบอกกูให้เอาบุญนิตี้บอกหน้าโรงให้เอาบุญนิตี้บางคนปราบไม่ได้กับเมีย มึงบอกกูเอาบุญนิตี้ว่าคาท่าซ้ำนอกก้องผีล่วงเน่นก็ต่ำปรือ สมมุติว่าเมียกี้แจงเมียกี้บนเมียกี้ดาถ้าเมียกี้แจงเมียกี้บนเมียกี้ดาให้ชายโนทีหนึ่ง ให้ได้ลาวโนตีหนึ่งถ้าสมมติเมียแจงเมียบนเมียดา โนตีหนึ่งนั่นก็คือโนหนึ่ง ให้ได้ลาวโนหนึ่งคือโยหนึ่งหนึ่งอย่าไปตอบโต้ให้มันแจงแต่มันให้มันด่าแต่มัน ให้มันหวาแต่มัน แล้วถ้าสมมติว่าใจโนเตนึงแล้วมันอย่างแจงมันอย่างบนมันอย่างด้าแล้วมึงอีจำเปลือให้ไปใจโนตีซ่อง โนได้แล้วโนตีจ้องโนตีซ่องโนนอน ปันปลือแล้วอ่ะโนนอนสมมติเมียบนเมียแจงเมียด้าทนไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้ว เข้าไปนอน อ๋อคือไปยับรับฮันแล้วถ้าสมมติมึงใจโนตีจ้องโนนอนแล้วมันยังไปแจงตึงเตนอน กูให้ชายโนตีซ้ำนอนี่รับประกันโดยลุงล่วงเด่นรับรองเงียบกริบ ไอ้ได้ลาวนอเตะจ้ำสมมุติไปถึงเตนอนแล้วเมียบนเมียแจงเมียด่าให้ใจนอเตะจ้ำนอเรื่อยเท่าลัง ผู้ชายมักจะเป็นจางเต่าหน้าผู้หญิงจะเป็นจางเต่าหน้าไปเจอไก่เคฟซีกินนะน้องนะ ผู้หญิงก็จะไปผู้หญิงก็จะไป แต่พอคบกันสักประมาณสามปี โรตึงนิสัยโรตึงสันดานเลวทีนี้จะเปลี่ยนสถานะที่ก็แล้ว เปลี่ยนสถานะปันเพื่อผู้หญิงจะกลับมาเป็นช้างเท้าหน้าผู้ชายจะกลับมาเป็นช้างเท้าหลัง ปันเพื่อทีนี้พวกบอกไปกิน เค เอฟ ซี มันบอกกูไม่ไปกูไปกิน เอ็ม เค พอพวกบอกว่าไปกิน เอ็ม เค มันบอกว่าไม่ไปกูไปกินหมูกระทะ พอผู้หญิงจะมาเป็นช้างเท้าหน้าผู้ชายมักจะเป็นช้างเท้าหลังตามมาทีหลังพอคบกันสักสามปีถูกต้อง ที่นี้มันจะเปลี่ยนสถานะที่ก็เล่าและแก้วเปลี่ยนตอนไหนแล้วอะเปลี่ยนตอนแต่ว่าผู้หญิงได้ลูกได้เต้าผู้หญิงจะเปลี่ยนสถานะเป็นอะไรอะทีนี้ผู้หญิงจะเปลี่ยนสถานะเป็นช้างทั้งตัว ปันเพื่อแกได้เป็นช้างทั้งตัวไม่เป็นช้างทั้งตัวเพื่อมึงไปเล่เมียกูแก่บ้านปันเพื่อเรกกบกันไม่ไม่นำนักห้าสิบสี่กิโลตอนนี้ร้อยยี่สิบโลว้า แล้วใช้แกได้อ้วนปะนั้นนะเมียมึงเมียกูอ้วนวันก่อนไม่อ้วนนั่นแหละ แต่กูต้องโทษเจ้าอาวาสวัดเอ่อผู้ไหว แล้วใช้แกต้องไปโทษพระคือเมียกูมันชอบเข้าวัดทำบุญแปดคำสิบห้าคำนี่ซึ่งแล้วแหละของกูดับจันไปแล้วแหละ ไปไหนไปวัด จึงเกี่ยวไรกับไปวัดแต่เมียได้อ้วนไม่เกี่ยวไรเพื่อพระเขาเทศพระเขาสอนแล้วเมียกูทำตาม แล้วเกี่ยวไรกับทำตามแล้วได้อ้วนคือพอล่วงพอเวลาวันพระเป็นคำสิบห้าคำแกเทศ ให้ชาวบ้านประชาชนพี่น้องชาวตลาดหลางได้ควัง ทีนี้เมียกูนำมาปฏิบัติตามแล้วแกเทศว่าเพื่อแกเมียมึงได้อ้วนแกเทศว่าปันนี้ โยม คนเราวันถ้าอยากได้บุญนั้นให้ทานมากๆ เหยียดผมเมียกูกลับมาบ้านวันหนึ่งห้าโคมห้าโคม ว่าพี่แก่ไต วันรอยี่สิบโลเออแต่ว่างนี้พอยังชัวเร็ว ใช่ก็ได้พอยังชัวโอ้ชวนกับแก๊งเศร้าเศร้าหน้าโรงเลยก็ไปออกกำลังกายกัน ไปแก่น้อยเขาเรียกว่าอาชาบำบัด ไอ้ไรแล้วอาชาบำบัดขี้มาเลยแก้ว แก่แก่น้อยหนูไปแก่นุ่นเศร้าต้นหนูมันมีโรงเรียนซ่อนขี้มา ขี้แล้วน้ำหนักลดขี้แล้วน้ำหนักลดกูไม่ยกพุทธ อันนี้เออเมียกูไปสองอาทิตย์น้ำหนักลดประมาณยี่สิบกิโล ว้าเมียมึงไปอาจาบำบัดสองอาทิตย์น้ำหนักลดยี่สิบกิโลอันนี้น้ำหนักเมียมึงอันนี้ไม่จ่ายแล้วน้ำหนักเลยน้ำหนักมาโด เหยียดผมมาพี่ แข็งแรงเมียกูไปกลัวบ่ทีเดียวเฉยอะป้อมเลือแต่โดกแล้วเหยียดผม กาเรียนสามพันห้าเหยียดผมโตก็ขาปรับแก่ๆมาเขาพ่อมันกี่บาทหมื่นหก บากัด พูดถึงมึงมีเมียนี่ไปตามไอ้โตจะกี่ที่ว่ามึงเคยมีความรักมั้งไหมอ่ะโต ไอ้เจ้ก็ว่าว่ามึงเคยมีความรักกับเขามั้งไหมโอ้กูถ้าเรื่องความรักกันกูก็เคยมี มึงนี่เคยมีความรักกูก็เคยมีความรักกับเขาเหมือนกัน และความรักมึงปันเปลือกูจะบอกว่ากูเป็นคนที่ไม่สมหวังในความรัก และมึงไม่สมหวังเพื่อในความรักกูจะบอกว่ากูนั้นเคยมีแควนสามคนเคยมีความรักสามครั้ง และเคยมีคนรักสามหน และปันเปลือแกไม่สมหวัง คือกูจะเล่าไว้กว้าง กูมีแควนคนแรกกันใกล้พักอยู่ที่ในลาดโพไว้ว้า เป็นแม่กาใกล้พักอยู่ที่ในลาดโพไว้ฮะ ตึงปันเปลือแกได้เหลือกันคบกันประมาณสองเดือนกับยี่สิบวันแต่ว่าต้องเหลือกันเดี๋ยวใจแกได้เหลือกันนะมันติดอยู่นิดเดียวนี่รักกันดีแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวนี่ติดตรงไหนติดตรงแต่ว่าพ่อแม่กูมันไม่ชอบมัน อ๋อพ่อแม่มึงมันไม่ชอบมันเออเราก็ต้องเหลือกัน ทีนี้ไปพบกับคนที่สองอยู่ที่ไหนใกล้ทองอยู่ที่ในลาดซานเจ้า คบกันนานกับคนนี้คนนี้ก็คบกันประมาณเออถ้าจำไม่ผิดนี่ห้าเดือนได้ เดี๋ยวใจแกต้องเหลือกันแล้วว่าพ่อแม่มึงไม่ชอบมันเนอะไม่พ่อแม่กูก็ชอบมันนั่นแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวติดอยู่ที่ตรงไหนติดตรงแต่ว่าพ่อแม่มันนั้นไม่ชอบกูอ๋อ ถึงที่นี่ไปพบรักกับคนที่สาม คนที่สามทำงานอะไรใกล้กล้องในลาดสันเจ้าอะไร ใกล้กล้องในลาดสันเจ้าเออคบกันนั่นแต่ผลคนที่สามเกือบได้แต่งงาน แต่มันติดอยู่นิดเดียวเหล่าแกไม่ได้คบกันเหล่ามันติดอยู่ที่ตรงไหนพ่อแม่มึงงั้นไม่ชอบมันพ่อแม่มันก็ชอบกูนั่นแหละแสดงว่าพ่อแม่เออมึงไม่ชอบมันพ่อแม่มันก็ชอบกูพ่อแม่กูก็ชอบมันแต่มันติดอยู่นิดเดียวนี่ติดอยู่ติดตรงไหนติดตรงแต่ว่าผัวมันมันไม่ก็ชอบกูอ๋อ เหยียดผมปรำมาเมียเพื่อนแล้ว โอ้กูจะบอกว่าไอ้จีบเมียเพื่อนนั้นลุ่นดีมันได้เล่นกีฬาฟุตบอล ปั่นเพื่อนมันได้เล่นกีฬาฟุตบอลลุ่นเลยว่าพวกมันน่ะยิงกูไปเลยแหมม นี่กูไม่ชอบแล้วเมียเพื่อนนั้นแล้วมึงไปชอบใครอ่ะนี่กูมาชอบแม่ไม้แล้ว แม่ไม้น้อยแม่ไม้ลาดลางอะไรว้า นี่กูแต่งเพลงมาเพลงหมอไปกับแม่ไม้เด็ดลาดลาง แต่งเพลงมาเพลงหมอไปแม่ไม้เด็ดลาดลางอันเอ่อขอเสียงแม่ไม้ตลาดล่างหน่อยจ้า ได้เร่งเงินไม้แม่ไม้มันก็จบกูไปเหมือนกัน ในโรงเลยตีตี <coughs> เป็นโสดมานานโตไม่ต้องการมีเมีย พูดจริงๆนะเนี่ยพูดถึงเรื่องเมียแล้วรำคาญ โทรูปไม่หล่อผู้หญิงเคยขอกับหญิงได้ ใหม่ดาวิกา น้องยาย่ารูปงาม พูดจริงๆเคยวิ่งตาม มาขอความเห็นใจ แพนเค้กดาราทั้งท่าทายังยังคลั่งไคล้แต่พี่นี่บอก bye bye ไล่ให้ไป ไม่มอง แต่มาวันนี้ใจของพี่สับสน มาเจอแม่ไม้หนึ่งคน เตือสวยบาดใจจริงน้อง แม่ไม้ลาดล่างช่างงามตาหน้ามอง แม่ไม้ลาดล่างช่างงามตาหน้ามองแต่หากไม่มี ใครจองมาลองรัก กับโทไหม โปรดวิงวอนหลวงพ่อพัด ช่วยที โปรดวิงวอนหลวงพ่อพัดช่วยทีมาจีบแม่ไม้แถวนี้ อย่าได้มี พิษภัย รักตัวกลัวตายกูบอกมึงให้เข้าใจ รักตัวกลัวตายกูบอกมึงให้เข้าใจแม่ไม้แถวนี้ส่วนใหญ่ ล้วนเป็นเมียน้อยของลุงเนนตั้งเพ มึงล่อโซ่พี่เนนกูไม่ได้ลอยถอยไปน้อง ความล่อโซ่พี่เนนไม่ได้ขยับไปน้องเหยียดผมมีจีบแม่ไม้หน้าเหมือนจงงัน ไอ้ได้ก็ว่าว่าจีบแม่ไม้หน้าเหมือนจงงันโอ้กูตึงจะอยู่เหมือนจงแต่กูไม่เคยทำเลว โรบหรือว่าหน้าเหมือนจงไม่เคยทำเลวเรียกแต่เดียวกูกลับบ้านแต่วัดปู่ไว้ หน้าวัดเขาเขียนไว้เลยเขาเขียนว่าเปลือจงทำดี บากระดุนกับมัน จัดนุกไปหน้าเลยอย่าไปราชาราครับมัน น้องกว่ายิ่งไม่ทราบว่าวันนี้น้องกว่ายิ่งมีเรื่องไรกับดูหน้าตาเศร้ามองไม่ค่อยสดชื่น พี่ท้องด้วยเอ่อเป็นองค์รักใกล้จิตน้องกว่ายิ่งสังเกตเลยก็เห็นเลยว่าน้องกว่ายิ่งนี่ไม่ค่อยสบายอกสบายใจไม่ทราบว่าน้องกว่ายิ่งมีเรื่องอะไรบอกพี่ทองมาได้เลยครับ พี่ทองขา ครับ พี่ทองจำดวงแก้วที่ลอยมาติดอยู่ที่ยอดปราสาทได้หรือเปล่า ดวงแก้วที่ลอยมาติดยอดปราสาทเมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้ว ถูกต้องค่ะ ดวงแก้วดวงนั้นมันดีเลยน้อง มันสร้างความเจริญให้กับพระนครไพศาลีของเราเป็นอย่างมาก ทรัพย์ในดินสิ้นในน้ำประชาชนอยู่ดีกินดี นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันคลักๆทำให้ประชาชนคนในบ้านเมืองอยู่ดีมีสุขกันทุกคน ทั้งบันเพื่อน้อง ดวงแก้วดวงนั้นมันสร้างความเจริญให้กับพระมหานครก็จริงอยู่ แต่ตอนนี้มันได้สร้างความวุ่นวายให้กับน้องแล้วค่ะพี่ทองมันหมายความว่าเพื่อ ทุกค่ำคืน ดวงแก้วดวงนั้นลอยมาติดอยู่ที่ประตูห้องของน้อง เขาได้กลายร่างเป็นชายชาตรีรูปร่างกำยำ ผู้ชายคนนั้นเข้ามาในห้องน้องทุกคืน เขาได้ใช้กำลังข่มขืนน้องเมื่อเช้าน้องไปซื้อที่ตรวจครรภ์ในเซเว่นอีเลฟเว่นมา จนตอนนี้น้องทราบว่าตอนนี้น้องท้องได้สองเดือนแล้วอ้า น้องหวานรู้เขาว่า ตอนนี้น้องท้องได้สองเดือนแล้วแก เห็นผมกูเมื่อนี้พูดเป็นภาษาจีนเลยมึงอีพูดว่าเปลือชี้ใกล้แล้ว เราเป็นคนรับใช้ใกล้ชิดดูแลน้องกว่ายิ่งมาตั้งแต่เยาว์วัย วันนี้น้องกว่ายิ่งทองแล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อของลูกคือใคร กฎมนเทียนบ้านของพระนครของเราถ้ากว่าลูก เจ้าเมืองทองโดยพอ ทองโดยไม่มีพออีตูกไรมังอักแอว มีสามอย่างให้มึงเลือก หนึ่ง ให้ช้างเหยียบ ปันพลือก็ว่าเขาให้มึงนอนเสือเสือแล้วก็คลุมผ้าแล้วก็พาช้างมานักประมาณยี่สิบตัน ให้เหยียบแค่ไหนให้เหยียบแค่ว่าออกมึงนั่นแหละ ดังกรึบ ถึงกันนี้ก็ตายแล้วเปรต อย่างเตะจ้องอย่างเตะจ้องยิงเป้า ยิงเป้านี่คือเป้ากางเกงหัวมึงเนี่ยเปรตไม่ใช่เป้ากางเกง อ๋อยิงหัวกูเออยิงไงโตหัวปลึบเดียวแล้วก็ยิงด้วยสไนเปอร์แต่มีความแรงสูงปลึบเดียวแล้วก็เดชซามอเรสะบึงกึ่งเลย แล้วย่างเตะซ้ำย่างเตะซ้ำควันคอ ควันคอควันคอจะมีเพชรขาดตื้อดาบมาแล้วก็จะเขาจะรำ ว้า พอมึงเพลอแล้วก็ควันหักปุ๊บ พอมึงจากอยู่แก่ว่านี่ลุดมาอยู่ตรงนี้ มึงเยาวันน้อย กูให้ช้างเหยียบว่าเหยียดผมทีเดียวแล้วขี้แตกแล้วก็ตายเลย ควันคอนั่นถ้าควันไม่คาดตีเล็กมันเจ็บเลย แต่มันขาดทีเดียวมันไม่เจ็บแรง มึงเอาไว้ได้ กูเอาไว้จางเหยียบ มึงเอาจางเหยียบกูยิงเปล่า เอายิงเปล่ามึงตามที่ไอ้โต้เอาไว้ได้ไอ้โต้มึงเอาไว้ได้ ฮะ นี่เขาเหลือกันแล้วมึงเอาไว้ได้ กูถ้าเป็นไปได้ป้าป่านี้ก็เป็นข้าวขาหมูสักถ้วย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้แซงได้แซงข้าวสวยร้อนร้อน แล้วก็กินเข้าไปในปากกลืนแล้วก็ตามด้วยน้ำเป๊ปซี่สักห้าลัง ไอ้พูดพันนี้กูเหนื่อยเลิกนั่งว่าไปกินข้าวขาหมูแง่แดมพ่อก่อน มึงเอาเลยนี่กูได้แพ้กูเหยียดผมปั่นตื้อๆก็ตีตายห้องขึ้นมาแล้ว ทำเพื่อทีนี้ น้องกว่ายิ่งจะทำอย่างไรน้องกว่ายิ่ง น้องก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าน้องจะต้องทำอย่างไร พี่ทองพอจะหาความคิดบอกวิธีหน่อยได้ไหมว่าน้องนี่จะต้องทำยังไง ทำเพื่อแก้ว น้องกว่ายิ่งเครียดไม่รู้ทำเพื่อแล้ว คือว่านี่นี่ไม่ได้ต้องเออม่อมพอเป็นเจ้าเมืองโรมดทุกคนทุกแกงว่าอยู่แต่น้อยแกห้าพบแล้วแล้วทำเพื่อ ให้น้องกว่ายิ่งไปบอกความจริงต่อม่อมพอ เพราะเขาบอกเลยว่าความจริงเป็นจริงไม่ตาย แต่ก็ให้ตาเล่นความจริง อยากบอกรักกับโมยิ่ง ว่ารักจริงรักเธอหมดหัวใจ ให้เราก็คนไม่รอรวยไม่พอเลยรอต่อไป ตาเข้ากี่คลาดคาดความมั่นใจ ชอบสาวไหนก็ไม่กล้าบอกจะกูยิงตาย ก็วีตายกันตั้งเมืองเลยยัดแม่หมดความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เดี๋ยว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  ให้น้องกว่ายิ่งบอกความจริงไป ให้น้องกว่ายิ่งบอกความจริงต่อเสด็จพ่ออันนี้มึงบอกน้องกว่ายิ่งให้บอกความจริงได้วิธีแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น อันนี้ปันปลื้อปลื้อเราก็รักน้องกว่ายิ่งเท่าชีวิต ชีวิตนี่ก็เกิดมาแล้วก็อยู่พอสมควรแล้วตายก็ไม่ได้ก้องแล้ว ให้บอกความจริงให้บอกความจริงได้ เออน้องกว่ายิ่งครับ พี่ท่องไว้น้องกว่ายิ่งเนี่ย กราบทูลความจริงต่อเสด็จพ่อ เพราะความจริงพี่บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งไม่ตาย แต่ก็ให้แต่เล่นความจริง อยากบอกรักกับโมยิ่งว่ารักจริงรักเธอสุดหัวใจ ไอเราก็คนไม่เล่อรวยไม่พอเลยรอต่อไป ตาข้าวกี่คลาดคาดความมั่นใจ ชอบสาวไหนก็ไม่กล้าบอก เหยียดแม่มข้องกู มึงตบหัวเท่าแกทำไมอ่ะ เท่าแกจะ บ้านี่น้องกราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยความจริงอ่ะ ให้บอกเสด็จพ่อเสด็จแม่ครับ ผีทั้งสามคนพร้อมยอมพลีชีวิตเพื่อที่จะ ให้น้องควายยิ่งได้เต็มตีอยู่แล้วปันปลื้อปลื้อผีก็อยู่มากับน้องควายยิ่งแต่แต่น้องควายยิ่งตีนแต่ควายเอ้ย เพราะฉะนั้นผีไม่เสียได้ชีวิตน้องบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้เลย เอาอย่างนั้นเลยครับพี่ทองเอาแบบนั้นครับได้ค่ะน้องจะไปกราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่แต่พี่ทองพี่แก้วพี่โถตามน้องมานะคะเดี๋ยวเจ๊ผีจะตามไปครับไปแล้วอืมเจ็ดผมได้ตายจริงกูทีนี้เอ้ยเครียดไม่ได้จำปลื้อหัวปนี้ว่าถ้าเครียดเครียดเดี๋ยวไปหาไรนุกนุกว่าก่อนนี้ทุกประหารชีวิตทำไรแล้วนุกนุกก่อนประหารชีวิตไปนู่นไหมไปไหนคาราโอเกะไปไหนก็ว่าไปคาราโอเกะปันเพื่อโอ้ก่อนนี้ตายก็มีความสุขสักครั้งสิวะไปไหมมึงคาราโอเกะไปกับกูได้มึงไปกูก็ไปมึงตามไอ้โต้ที่ไปไหมไปแค่ไหนร้านไหนไปโรงแรมก็ได้โรงแรมอะไรโรงแรมในอินมีเพ่มึงเอาผันเพื่อยี่สิบสี่ยี่สิบแปดสามห้าสูงร้อยกว่ากว่าชอบมาชอบมาหน้าตาน่ารักอย่างนี้ถามหน่อยเถิดพี่ชอบมาชอบมาไปมาในอินมึงตามไอ้โต้ที่ว่าไปมาในอินไปมาโต้นี่ก็อีไปในอินเดี๋ยวเจอก็ก้าวไปหาเจ้าเมืองมึงอีไปไหนกันก็บ้ากูว่าอีไปในอินกูไม่ไปในอินแล้วมึงอีไปไหนกูไปในครัวแหมไม่ได้บ้าเฮ้ยข้าวขาหมูที่รอคอยไม่จับตีไม่จับตีไปคาราโอเกะก็ได้ไปเออไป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 กับกูแก้วนู่นไปร้านนู้นไปนู่นคอยเล็บสวยนู่นน้อยร้านน้อยนู่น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 ไม่ใช่คาราโอเกะไอ้เปรตเออเลยไว้เลยศาลพระภูมิโอ้ผมนึกว่าคาราโอเกะไปไปไปถึงแล้ววาสนาคาราโอเกะอยู่น่าช่วยแกนี่ไฟแบบแบบช่วยดีมึงไม่ชวนลุงเนนมากันเมียแกอยู่โดชวนมาไม่ได้แกดูแลขนาดนั่งอยู่วันนี้ตัดหยวกตัดไรแกตัดไม้เพและลุงเนนนั้นก้อยก็ลุงเนนตัดหยวกนั่งไม้ไว้พ่อนะแกจะคิดก็ไว้พ่อในลุงเนนนะครับเกิดชาติหน้าชั้นใดก็ให้เคยเถายวกนะครับเด็กแม่มเคยเถายวกก็ได้เบรกรถและเหยียดผมมือมีสาวสาวสวยๆบ้างหรือเปล่าจ๊ะมีสาวสาวสวยๆบ้างไหมอ่ะบอกว่าพี่ทองเท่าแก่สวนเรียนมาเตชุมพรร้อยเว้ยเท่าแก่สวนเรียนเว้ยมีสาวสาวสวยๆบ้างไหมเอามาสักคนขอสวยๆเลย นี่คนนี้เกิดเลยค่อยมาทำงานกันนะแก้ว เหยียดผมเบอร์มอง ไม่รู้ตามเล่ตัก ตามเล่ตัก อยู่ปนนี้สเปคเคยวะสเปคต้นไม้อะปีกล้วย นั่งกล้วยดักโรงเราเล่โจปเนียน หน้าผากนูกนุ่นเล่ตาต้นเล่คนตาปีกล้วยนี่เล่หน้าผากคนตา หน้าผากขนาดนี้แล้วไอ้ขนาดไหน เฮ้ยอยู่ช่วย สวัสดีจ้าน้องสาว สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เหยียดผมโต๊ะกับป่ามาเร็วแก้ว เฮ้ยไม่ใช่คนไทยโต๊ะกับป่ามาเร็ว สวัสดีจ้าน้องสาวชื่ออะไรล่ะจ้าอะไรนะคะพี่ถามว่าน้องชื่ออะไรโอ้ น้องชื่อบอเลยะ ว้าว ชื่ออะไรก็บงเลยะ พี่ชื่ออะไรล่ะจ๊ะให้น้องถ่ายดูสีเหลืองเหลืองยอดเลี่ยมเลี่ยมอะไรนะคะสีเหลืองเหลืองยอดเลี่ยมเลี่ยมชื่ออะไรนะสีเหลือเหลือยอดเลี่ยเลี่ยชื่ออะไรนะสีเหลือเหลือยอดเลี่ยเลี่ย อ๋อพี่ยอดขี้แหมมึงแหละ เหยียดผมว่ากูยอดขี้แล้ว ไม่ใช่ยอดขี้ และพี่ชื่ออะไรพี่ชื่อยอดทองจ้าอ๋อพี่ยอดเธอ โคคาหลาชื่ออะไรล่ะจ๊ะ โคคาหลาชื่ออะไร โคคาหลาชื่ออะไรล่ะจ๊ะ เราถามว่าโคคาหลาชื่ออะไร กูไม่วะ โคคาหลาชื่ออะไร มันหว่ากูไม่วะ โคคาหลาชื่ออะไร กูไม่วะมึงอะไรไอ้เปรตอยากแม่มากกับโซ่คนนี่ บอกกูเออ ชื่ออะไรจ๊ะโคคาหลา <coughs> เออชื่อจีแก้วครับ อ๋อพี่แก้วแก้วแม่มึงไง มันพูดไม่ชัดไอ้แก้วมึงอย่าไปว่ามันตา กูตบได้ เกิดเลยไอ้เปรตเออ อืมกับกวน มีอาหารอะไรบ้างจ๊ะน้องสาวโอ้มีหมดเลยค่ะอาหารก็มีหมดเลยซีฟู้ดก็มี อาหารพื้นบ้านก็มีค่ะโอ้มีเหล้าอะไรบ้างล่ะจ๊ะ อะไรนะคะมีเหล้าอะไรบ้างมีแบะเลเบอร์รีเจนซี่สองแปดห้าแล้วเป็นเหล้าอะไรดีคะเออ เอาเหล้าขาวมาสักท่อนหนึ่งนะ เหยียดแม่มน้อยว่าเต่าแกชวนเรียนกินเหล้าขาว นะ เอาเหล้าขาวมาสักท่อนแล้วพาผู้หญิงมาสักคน เอาแบบสวยๆเลยนะบอกว่าเท่าแก่สวนเรียนมาแต่ชุมพร ได้ค่ะโลโดเป็ดดึกนะคะเดี๋ยวน้องไปเรียกน้องดอมาให้โลโดเป็ดดึกนะคะได้จ้ะเอามาสวยๆเลยนะได้ค่ะรอสักครู่นะคะจ้า เหยียดผมไปไม่ไปเปล่า เสียงใจได้แล้วเนอะกลิ่นต้องปรับปรุงระกิดมิ่นมันมาหนาวอันเหยียดแมม เอาสาวสาวสวยสวยมาสักคนเอามาเลยน้องสาวสาวสวยสวยเอามาเลย เหยียดผมตบหัวเต่าแกชวนเรียนสักทีมันกับเปรตปล่อยคนยิ่งด้วยช่วยซึ่ง มึงตบหัวเต่าแกชวนเรียนทำไม เอาสักทีก่อนแล้วเอาสักทีก่อนแล้วไม่เอาไม่เอา มึงอย่าตบแรงแต่เหยียดไม่ไม่คุณ อยู่ช่วยจังแก มึงอย่าคัดกูนะคืนนี้นะเออเอาตาเต่าแกชวนเรียน